Yoonse Biwkin Channel รายการหรือ Channel นี้มีคำหยาบคายอยู่ในคลิปเสมอ ควรใช้พิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ ไปชมคลิปกันได้เลย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ biwkin อีกแล้วนะครับผมกับเกมการ์ฟิลกับบ้านผีสิงภาคหนึ่งครับ เล่นภาคหนึ่งก่อน เดี๋ยวผมจะเล่นภาคสองโอเคหน้าจอค่อนข้างเล็กนะ น่าจะขยับเข้าไปได้ แต่มันคงจะไม่ได้มั้ง ต้องแบบ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า หืมเดี๋ยว เนื้อความรวมๆก็คือ อืมคุณต้องหาชิ้นส่วนทั้งเจ็ดของโดนัท ของกูเดิลที่อยู่ในบ้าน แล้วก็อย่าเจอโดนอะไรหลอกให้มันมากมายเกินไปไม่งั้นมึงจะกลัวแล้วก็ตายได้ แล้วก็ควรหากุญแจในห้องต่างๆ ของในห้องต่างๆ item เพื่อคุณจะออกมาจากที่นี่อย่างปลอดภัยนะครับ Click to play ฮะบ้านผีสิงนั่นเหรอ โดนัท กูเดิลในที่นี้น่าจะแปลว่าโดนัทนะ โอ้ ไม่เห็นจอทั่วเราไม่ให้เห็นนะ ใจเว็บสดีไหมเนี่ย เล่นเว็บเนี้ย ครับเราก็เดินเดิน เกมนี้นะครับ ภาพดูเหมือนไม่น่ากลัวแต่ เสียงมันนี่แบบ หลอนมากอะเสียงลมวิดวิววิดวิวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับพ่อสอนไว้ครับเราต้องเคลียร์ข้างนอกก่อน ผมก็เพิ่งได้เล่นไม่นานเนี่ยครับ ลองเล่นดู ก็หลอนดี เพลงมันนะ ผมก็เล่นนะแต่ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่ ก็เล่นไปได้นิดนึง แค่นิดเดียวจริงๆหลุมศพมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยแม่แม่ ดุงมดอีวอก อีดีนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยหกหนึ่ง เก้าเจ็ดแปดหวยออกแน่ครับงานนี้ งวดนี้อะไรเนี่ยได้ โดนัทมาแล้วครับอือเอาค้างค้าง เออหวยออกครับหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าเจ็ดแปด <laughs> อย่าไปเล่นเลยครับหวยไม่ดีหรอก อยู่ที่โชคครับใครโชคไม่ดีก็ไม่ได้ แต่ทั้งที่เราควรตั้งใจทำมาหากินดีกว่านะครับเก็บตังค์ที่เราอะไรเนี่ยจอนมานั่งคุดคูอะไรตรงนี้ อ่ะอาจจะอ่ะ มีดนตรีในห้อง แล้วก็ อย่าให้คนที่อย่าให้หนูกินมัฟฟิน แล้วก็ให้คนเอ้ยอย่าให้หนูกินชีสและให้คนที่อยากกินมัฟฟินได้กินมัฟฟิน อืมพอเหอะกูแปลกูแปลนิดนิดหน่อยแค่นั้นแหละแปลมั่วนิดเออแปลมั่วนิดนิดแต่โอ๊ยจะอะเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไร เสียวตกว่ะลองวางข้างล่างดูไหมครับ อืม ไม่วางข้างบนเหมือนเดิมดีกว่า โทษนะครับที่ต้องขยับกล้องเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก มันเห็นหน้าจอไม่ทั่ว ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอเคเรามาเข้าบ้านเถอะพูดละเนี่ยครับสำรวจชั้นล่างที่ครบๆไปก่อน อาจจะชีส เก็บแม่แม่โอ้โห ห้องเด็กตกใจหมดบาเด อ่าลาลิซ่ากาฟิล กุญแจล่องหนเหรอจ้านั่น เออลืมบอกไปครับอันนี้คือรายการเป้าหมาย อันนี้คือสิ่งของที่เราสามารถเก็บแล้วเคลียร์ได้ เออไม่ใช่เก็บแล้วใช้เปิดกุญแจเปิดห้องให้คนรู้คนนี้แล้วนี่คือขีดความกลัวครับถ้ากลัวสุดนี่กาฟิลดีกลับเข้ามา เสียงลงจะหวีดวิวแล้วหนาเนี่ย อันนี้ครับปุ่มปิดเสียงผมหันให้ดู นี่ครับปิดเสียงเกมเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดภาษาอะไรสวิตช์ไม่ใช่แล้วนั่นของพี่ออยครับผมก็ต้องขอโทษด้วย ไปตรงนี้ก่อนนะสำรวจอ่ะอ่ะไอ้นี่คืออะไรเฮ้ยไม่โอ้โหเชียร์แม่งสะดุ้งหมดบาร์นี่ อืมไม่ได้ขวัญถึงกับขวัญอ่อนนะครับแต่ ถ้าเจอเรื่องตกใจก็อะไรนิดนึงเฮ้ยมันคือ วงดนตรีออเคสตราเดี๋ยว วิธีเล่นนับตามเลยเขาบอกไหนเราตามนั้น เรียงลำดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบศูนย์ นี้หนึ่งครับสอง สาม เนี่ยเราจะมีครับขาวเหลืองขาวอะไรอย่างนี้เลย ขาวเหลืองขาวเหลืองเอออันอื่นไม่ต้องเล่นแล้วเนาะเล่นกันอยู่สองคนนี่แหละใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ดีกว่าเกือบแล้ว เอาละงี้กู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไอ้เหี้ยแม่มันตกใจหมด อะไรนะ โอ้ยทีนี้ต้องนับแล้วบอกเฮ้ย โอเคครับนี่ง่ายหน่อยไม่ซ้ำซ้ำปุ๊บงง ดื้อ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  ถูก สุดท้ายแล้วมั้ง เย้ ได้มันแล้วอ่ะ อืมเพลงพ้องจริง ปริง ครับนะครับลูกอม รสเมนทอสถุย ไม่ใช่ครับลูกอมรสมิ้นท์ผมพูดผิดอืม รสเมนทอสมีที่ไหน อืมปองไฟนี่มันเย็นสบายจริงถุยร้อนห่างๆจะบ้าปองไฟเย็นสบายลองมือแหย่เข้าไปมือลวกตายห่า จะ โอเคครับเราต้องสำรวจชั้นล่างให้เสร็จกัน นะ ไปอย่างนี้ นี่ อาจจะอ่ะนี่เป็นห้องเชียร์อะไร เราต้องมาวิเคราะห์กันทีละช็อตนะครับผมว่า เกมนี้มันเป็นเกมเด็กมันต้อง A B C ชัวร์อ่ะ B ก่อนเลย A B C D E F โอเคครับ G H นี่ครับ H S I J K L M N O P เดี๋ยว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 ท่องผิดปะเนี่ย B ก่อน F G H A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S นั่นได้เลย อาจจะโอ๊ยแม่มึงผี กูออกมาเลยหัวเราะแบบ <laughs> กูออกเลย ต้องสงสัยต้องได้ไฟฉายก่อน อาจจะจากนี้มีอะไรอยู่ โอ้แม่ สะดุ้งหมดเอ้ยไอไอผีที่มีแต่ตานี่เขาเรียกว่าอะไรนะ สะดุ้งหมด <laughs> แม่งเอ้ยของญี่ปุ่นอะมีแต่ตาไม่ดัดขนตาอีกนะเออ เชื่อฉันเปิดนี่ไม่เปิดนี่กูไม่เชื่อมึงสองคน <laughs> มึงบอกให้กูเปิดอะอะชัวร์เจอเฮียอะไรแน่อะเปิด อันกลางนี่แหละได้ไฟฉายมาละ อืม ไปไหนต่อเนี่ย ชั้นบนครับ ในเมื่อเราสำรวจชั้นล่างเสร็จแล้ว เราต้องไปชั้นบน เอ๊ะ ประตูแดงเราไปเปิดหรือยัง ยัง เราต้องสำรวจชั้นล่างให้เสร็จก่อน ประตูแดงยังไม่ได้เปิด ริงติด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 เชี่ยอะไรเนี่ย นี่ครับดู เราใช้กระแสจิตเปิดประตู นี่ เปิดจากทางไกล ในกล้องเห็นไหมเนี่ย อืม อ๋อ หก หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เป็นรหัส ใช่ป่าวะ แล้วนี่เชี่ยอะไร อ๋อ นี่ไง ชัดเลย หก หนึ่ง เก้า เจ็ด ไอเราก็นึกว่าหวย โถเอ้ย อืม ได้มัฟฟินมาครับ โอ้โห อร่อยอะไรทีเดียวอ่ะ กลับละ ไม่อยู่แล้ว อ๋อ อันนี้กุญแจ ห้องลาลิซ่าครับ เอ้ย โมนาลิซ่า เออ ระดับโลกอะไรทีเดียวอ่ะ อืม โอเคครับ ทีนี้ก็ขึ้นบันได เอ๊ะ ตรงนี้ไปยัง ไปแล้ว ไปครับ ขึ้นบันได โอ้ย กาฟิลวิ่งไม่ได้ไงสัตว์เดี๋ยว โอเคครับ โทษทีครับ มีคำไม่สุภาพ โอเค อืม จะอะ เอาเชี่ย เฮ้ย เดี๋ยว แฟรงเกนสไตน์มาจากไหนเชี่ยแม่งนี่มันบ้านผีสิง แล้วแม่งลงไปอยู่ในกล่องได้ไงวะ เออ เชี่ยแม่ง รถก็ผ่านมาจากบ้านกูจัง อืม อืม เราใช้วิธีโบราณจ้ำ เอ้า ก็ ก็เลยจะจ้ำจี้ <laughs> ไม่ได้เฉย ก็เลยจ้ำ จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหน ส่องเลี่ยมเลี่ยมมองมองนกขุนจอง นกขุนทอง ร้องวูถ้าสมมุติเปิดนะ แม่ เชี่ยกอซิล่า เดี๋ยวนี่มันบ้าผีสิงแล้วกอซิล่ามาไงวะเนี่ย ใช่ไหม สะดุ้งหมด ใช่ไหม นี่ครับ เราได้ห้องลับมา อันไหนคลิกได้เราคลิกครับ เจอผีไม่รู้ตัว วิ่ง โอ้โห มันติดกี่เมกเนี่ย เร็วชิบหาย เดี๋ยว โอ้โห ห้องลับ เยอะ อืม เต็งนี่กดได้ไหม ได้ด้วย เอาไง หมดเอี้ย อืม เปิดสวิตช์ไฟครับ ห้องนี้มืด ถุย เปิด นี่ ใครอาบน้ำอยู่ เชี่ย โอ้โห เป็นผู้ชายเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วโถส้วมมีไว้ทำอะไร ตัวเหี้ยอะไร มันกลัวปากอะไรแถวนี้ เชี่ยฮาเว้ย อันเนี้ยไม่ใช่น่ากลัวนะ แม่งกลัวปากไอ้สัส อะไรเนี่ย ภารกิจเหลือกี่อย่างเนี่ย เหลืออีกหนึ่ง สอง เฮ้ย เหลือแค่สองอย่างนะพี่ โอเคครับ ไปไหนต่อเนี่ย อืม โอ้ยเสียงโทรศัพท์ตกสัสๆละ อาจจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไดนี่มาไงเนี่ย สงสัยเปิดสวิตช์ไฟเมื่อกี้อาจจะ นอนอะไรอย่างนี้ เอ้ย ค้างคาวมันพูดไม่ได้นะแต่มันสามารถบอกได้เออ ค้างคาวบ้านพ่องพูดได้เหรอพูดไอ้เฮียนี่ก็พูดแปลกๆวัด เปิดกล่องดิ เปิดไม่ได้แม่มึงอะไรเนี่ย E F G A R L D I เชี่ยอะไรเอ๊ะเดี๋ยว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  เกมนี้มันเกมสำหรับเด็ก เราเล่นเกมอะไรอยู่ เราเล่นเกมกราฟิลกับบ้านผีสิง อันแน่ ตัวจีใช่ไหมอ่า โอเคกราฟิลชัดๆอ้าวเขียนไงวะอ๋อตรงนั้นก็มีนี่ตรงนั้นนะครับผู้ชมคุณผู้ชม โอ้ดีเลยครับผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ เราก็ดูตามเลย F I E L D นี่ครับเรียบร้อยกาฟิลเขียนด้วยเลือดอ่าเจอแล้วครับ ดึงโอเคครับเหลือแค่อันเดียวครับ แล้วมัฟฟิน มัฟฟินนะเฮ้ยลุงข้างๆพูดไม่ได้แต่มันบอกได้จริงด้วย เออเลยเฮ้ยเชียร์เชียร์เชียร์คอนฟอร์มมึง ตาแดงอย่างนี้ต้องไปหาหมอบ้างนะครับลุง เดี๋ยวมันไปติดคนอื่นเข้าถุย ไปไหนต่อเนี่ย สงสัยเราไปห้องลับที่เราเปิดประตูได้ไงไง หรือเปล่าวะแม่งเชี่ย เดี๋ยวโดนผีหลอกอีก อาจจะอ่ะอ้าวสว่างยังไงอ๋อมีไฟฉาย ใช่ไหมอ่ามัฟฟินอันสุดท้าย มันถูกล็อกจากด้านในอ่า แล้วจะเข้าไงเนี่ย มันกูกลัวพ่อฟาดอะแต่ไม่อาจจะอ่ะโลงศพนี้มีใครนอนอยู่ไหมก็ก็ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดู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 มันบอกเฮ้ยมีโลงศพนี่มีใครนอนอยู่ไหม กูเอง <laughs> เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยอืมฉันอืมฉันรู้สึกหิวมากเลยโดนขังที่นี่หลายปีแล้วไหมหามัฟฟินที่อยู่ในตู้เย็นไหมฉันกิน มันถูกล็อกอยู่ไม่ใช่เหรอโอ้โหฟังจากวงไหนถุย ไอ้โรงนี้มีใครไหม มีใครอยู่ไหมครับ อืมหัวเราะทำไมกูบอกมีใครอยู่ไหมกูไม่ได้บอกให้มึงหัวเราะ ไอ้เชี่ยไอ้ไอ้ซอมบี้มันจี้ ไม่ใช่ซอมบี้มัมมี่ ตู้เย็นอยู่ชั้นไหนวะลืมละ ห้องนี้เปล่า เอาเชี่ยติดหาเลยเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เชี่ยมีใครอยู่ในโรงไหมครับกูเองไอ้เชี่ยจี้ว่ะเออจริงๆแบบ ห้องไหนวะแม่มึงนี่บ้านคนหรือเขาวงกตซัด หายากชิบหาย นี่ถ้าจำไม่ผิดนี่ห้องอาบน้ำอืมเพราะฉะนั้นกูไม่โกรธอะไรเชี่ยแม่งออกออกมากั้วปากจากโถส้วม เชี่ยแม่ง อ้าว เฮ้ยตู้เย็นอยู่นะ แม่มึงอ่ะห้องนั้น มีกระเป๋า ขอโทษนะครับที่ทำให้เสียเวลา พอผมกับไม่ค่อยเชี่ยวชาญอีเกมแล้วเหรอครับอีกคนไลน์ ไม่ค่อยเชี่ยวชาญสักเกมแล้วคนหลายคนถามแล้วมึงแคสทำไมนั่นแหละครับคือคำถามนั่นไงห้องอาหารแน่ๆมีตู้เย็นแน่ๆครับห้องอาหาร นี่แหละอย่างที่สุดฉันก็เจอแก ไม่เชื่อเว้ย เออแล้วแม่งเจอเหี้ยตัวเหี้ยไงไง อืม โอเคครับเราได้มัฟฟินมาละไอ้นั่นมันหิวเราต้องเอามาให้มันกินซะหน่อย เดี๋ยวมันหิวครับเรามีจิตใจเมตตาให้มันกิน ไม่ใช่ของเราเดี๋ยวที่เหลือที่เราเก็บได้หมดกินหมดครับไม่เหลือสักอันชัวร์เลยเนี่ยผมเดาเลยพอกาฟิลนี่ยอดนักเขมือบ ภาคหนึ่งนี่ก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะสำหรับผมอ้าวขึ้นมาทำไมห้องใต้บันไดเนี่ย อ้าวเชี่ยอ๋อลงมาห้องลับกูลืม โอ้ยไม่ค่อยเชี่ยวชาญอีกเกม อืมเอ้ยโอ้ย ตอนแรกครับก็จะแค่เป็นที่มันเป็นฮิตบาร์มาแปลงแต่แม่งยากสัตว์ด่านแรกไม่ค่อยเท่าไหร่ครับด่านด่านแถวๆด่านสี่ยาก เพราะอะไรรู้ไหมแม่ง แป๊บเดียวเผาบ้านหมดเลยใช่ไหมอ้าวเอามาฟินไปแดก เฮ้ยอร่อยมากเลยแต่แม่งมึงกินเสียงดังไปไหม โอ้ขอบคุณมากนะกูอิ่มชิบหายเลยมึงไปแล้วนะสัตว์อ้าวไล่กูเฉยไปปล่องไฟนะอ๋อขอบคุณ อะอะเฮ้ยเดี๋ยว มึงบอกมึงลงขังแล้วมึงหายไปไหนได้ หรือว่ามึง ขออีกทีเถอะ <coughs> มีใครอยู่ในโรงไหม กูเอง <laughs> แม่งจี้ว่ะ ไอ้เชี่ยแม่งเล่นแรกๆกลัวก็เลยไปไปมาๆแม่งจี้เชี่ย ปล่องไฟอยู่ไหนเอ่ย อืม เอาหมีมาทำอย่างนี้ไม่ดีเนี่ย โอ้ยวันนี้เรามาเดินชมวิวกันอะจะอะฟุบอ้าว เฮ้ยนี่มัน กล่องสุดท้าย อ้าวจบเกมแล้วเหรอ ง่ายสัตว์ เอ้ยมีเสียงเออด้วยนะเลยด้วยนะเหอะอ่าสวัสดีครับเออสำหรับวันนี้นะครับเกมการ์ฟิลกับบ้านผีสิงภาคหนึ่งเนี่ยก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ได้กด subscribe และกดแชร์ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ